ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยศึกฟุตบอลยูโร 2020 นะครับกระแสมาแรงมากๆจนหลายๆคนเนี่ยน่าจะอดหลับอดนอนไปเลยนะครับไม่รู้ว่าเชียร์ทีมอะไรกันบ้างแต่เอาเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยเชียร์นะครับผม2แชมป์จากกิจกรรม EPMTC ไม่ว่าจะเป็นคุณจอมหรือคุณโยธินเนี่ยวันนี้ผมมีเรื่องราวของพวกเขามาอัปเดตให้ฟังครับรวมไปถึงการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ประจำปีนี้นะฮะอย่าง E-League 2021 พร้อมที่จะมาอัปเดตในช่วงโค้งสุดท้ายนี้แล้วนะครับส่วนเรื่องราวทั้งหมดนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมเจมส์จากช่อง Appday X กับทาง E-League Thailand เนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของคุณจอมแล้วก็คุณโยธินนะครับแชมป์จากการแข่งขัน EPMTC นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพอพวกเขาแข่งจบปุ๊บได้แชมป์ปั๊บเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับหลายๆคนอาจจะคิดถึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยกำลังจะมีคอนเทนต์นะครับหรือว่าการสัมภาษณ์ให้พวกเราเนี่ยได้รับชมกันเร็วๆนี้อย่างวันที่ 23 มิถุนายนนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกในการแข่งขันนะครับแมตช์ที่ประทับใจโมเมนต์นะฮะก้าวสำคัญที่ผ่านไปไม่ได้ความยากทัวร์นาเมนต์ต่างๆความรู้สึกรวมไปถึงมุมมองต่อ PES Mobile ในอนาคตอีกด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณโยธินหรือว่าคุณจอมเนี่ยบอกเลยว่า 23 มิถุนายนนี้ห้ามพลาดติดตามได้ที่ช่อง E-League Thailand เลยนะครับและแน่นอนว่าวันที่ 7 กรกฎาคมนี้นะครับผมใครอยากทราบเทคนิคนะครับผมในการเล่นในการแข่งขันเอาชนะเนี่ยเดี๋ยวคุณจอมเนี่ยจะมาแนะนำให้กับพวกเราได้รับชมกันแน่นอนนะครับและบอกเลยว่าวันที่ 14 นะครับกรกฎาคมเนี่ย คุณโยธินก็จะมาแนะนำเทคนิคของพวกเขาบ้างเอาเป็นว่าใครที่อยากจะดูเทคนิคนะครับผมในการแข่งหรือว่าการลงเล่นจัดทีมนะครับผมเลือกตัวนักเตะยังไงเนี่ยห้ามพลาดเลยครับวันที่ 7 กรกฎาคมแล้วก็ 14 กรกฎาคมเดี๋ยวใกล้ๆวันผมมาย้ำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของ E-League 2021 นะครับผมมาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยดีกว่านะครับเรียกได้ว่ามีผัดขึ้นผัดลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่พอสมควรนะครับแต่ที่แน่ๆฮะตอนนี้นะครับผมหัวตารางยังคงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่ 67 คะแนนนั่นเองนะครับและแน่นอนครับผมว่า Box Gaming นะครับผมหรือว่า Zeus Gaming เนี่ยก็ตามมาติดๆครับผมอยู่ที่ 63 แล้วก็ 62 คะแนนนะครับแล้วก็โอ้โหในช่วงกลางๆไปถึงช่วงท้ายๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าผัดกันขึ้นผัดกันลงนะครับคะแนนก็ไม่ได้ห่างกันมากเลยที่แน่ๆครับใครที่เป็นแฟนของบุรีรัมย์เนี่ยผมบอกเลยว่าก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยอาจจะไม่ได้ห่างมากเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นถ้าเผลอพลาดไปเนี่ย Box Gaming หรือว่านครราชสีมา FC เนี่ยตามมาเบียดทันแน่นอนนะครับมาดูอีกหนึ่งผู้เล่นนะครับที่เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาก็ยังคงโชว์ฟอร์มโดดเด่นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะทำลายสถิติเข้าไปทุกทีแล้วนะครับผมสำหรับบาดุตพอลดี้นะครับจากสโมสรท่าเรือนะฮะที่ล่าสุดนะครับผมเขายิงไปถึง 40 ประตูแล้วนะครับผมขาดอีกแค่ 9 ประตูเท่านั้นเนี่ยเขาก็จะเทียบสถิตินะครับผมเท่ากับ e Wonder ได้แล้ว และบอกเลยว่าถ้าเขาอยากจะทำลายสถิติในครั้งนี้เนี่ยอีก 10 ประตูผมว่าเขาน่าจะทำได้แน่นอนนะครับสำหรับ top score แบบ 1 ต่อ 1 ใน E-League 2021 นี้ ผมว่ายังพอมีเวลานะครับเหลือเพียงไม่กี่นัดก็ตาม ถ้ายิงได้นัดละ 2-3 ลูกเนี่ยเพอๆครับไปถึง 50 ลูกหรืออาจจะ 60 ลูกก็ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยว่ามีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับยกตัวอย่างนะครับ 11 โมงวันเสาร์นี้นะครับผมท่าเรือจะต้องไปปะทะกับตัวเชียงรายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยทั้ง 2 ทีมนะครับอันดับติดกันเลยแล้วท่าเรือเนี่ยตามมาแค่ 2 คะแนนเท่านั้นไม่แน่ครับโอกาสที่ท่าเรือเนี่ยจะพลิกแซงขึ้นมามีเหมือนกันนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าพาวดี้เนี่ยจะสามารถยิงประตูเพิ่มได้หรือเปล่าด้วยนะฮะและอีกคู่หนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าแฟนๆชาวบุรีรัมย์ก็ไม่ควรพลาดครับถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับสุพรรณบุรีที่อยู่อันดับบ๊วยนะครับผมอันดับ 10 เนี่ย ดูห่างไกลกันเหลือเกินแต่ถ้าประมาทนะครับเตรียมตัวเลยนะฮะเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยคะแนนห่างกับ Box Gaming นะครับเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมส่งกำลังใจแล้วก็เข้ามาดูบุรีรัมย์เชียร์กันเยอะๆนะครับถ้ายังอยากให้บุรีรัมย์เนี่ยอยู่อันดับ 1 แล้วก็ไปถึงแชมป์ได้เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นการแข่งขันในสัปดาห์สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับและเรื่องสุดท้ายครับผมวันเสาร์นี้นะครับผมทุกคนห้ามพลาดเลยนะฮะใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับผมหรือว่าเป็นแฟนคลับของพี่แจ็คเล็กเนี่ยมาบรรยายร่วมประสานนะครับผมกับคุณอูนะฮะผมแล้วก็คุณเมฆเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะไม่รู้ว่าจะมาช่วยสร้างความบันเทิงหรือว่าจะมาป่วนกันแน่นะครับแต่ที่แน่ผมว่าฮาแน่นอนรอดูได้เลยนะครับวันเสาร์นี้นะฮะและทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของ 2 โปรแกรมสุดยิ่งใหญ่นะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นของฝั่ง PES Mobile นะครับที่ทั้ง 2 คนเนี่ยแชมป์จาก EPMTC นะครับกำลังจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะฮะแล้วก็ได้ยินแว่วๆมาว่าไม่แน่นะครับผมเร็วนี้อาจจะมีการแข่งขันของฝั่ง PES Mobile อีกก็ได้ยังไงก็ตามครับใครที่อยากจะแข่งเนี่ยซ้อมฝีมือช่วงนี้รอไว้ก่อนได้เลยนะครับและฝั่ง E-League 2021 ที่เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้พลาดเช่นเดียวกันนะฮะช่วงเช้าเนี่ยอาจจะดูโคปาอเมริกาช่วงกลางวันก็แวะมาดู E-League Thailand ก็ได้ส่วนช่วงค่ำเนี่ยค่อยไปดูต่อสำหรับศึกยูโร 2020 นะครับเรียกได้ว่ามีให้ดูตั้งแต่เช้ากลางวันแล้วก็ค่ำเลยนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับทุกช่องทางที่ขึ้นให้ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ของทาง E-League Thailand ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมกับ Appdays x E-League Thailand นั่นเองนะครับเจอกันศุกร์หน้าครับวันนี้ไปละฮะสวัสดีครับ
E-League 2021 แจกจัดเต็มกับบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาททุกสัปดาห์ ง่ายๆ เพียงร่วมเชียร์ทีมที่คุณรัก และทายผลการแข่งขัน E-League 2021 ให้ครบทุกคู่ 6 คู่ต่อสัปดาห์ ก็เตรียมรับบัตรกำนัลจากพวกเราไปได้เลย สวัสดีครับ ผมแอสซิกจาก E-League Thailand วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้ลุ้นรับของรางวัลจาก E-League Thailand ในเลกที่ 2 ของ E-League 2021 กันได้เลย อันดับแรกเข้าสู่ฟอร์มทายผลผ่าน QR Code ที่ขึ้นภายในไลฟ์หรือคลิกลิงก์ผ่านช่องแชทเข้าไปร่วมกิจกรรมระหว่างไลฟ์การแข่งขัน E-League 2021 โดยจะเปิดให้เข้าร่วมสนุกภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้น ต่อการทายผล 1 คู่ พอเข้าสู่ฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เพียงกรอกชื่อ นามสกุล ต่อด้วยเบอร์โทรของท่าน หลังจากนั้นก็มารายงานตัวกันได้เลยว่าคุณเป็นแฟนคลับของทีมใด และก็มาถึงจุดสำคัญของกิจกรรมนี้แล้ว เพียงเข้ามาร่วมทายกันว่าในแมตช์นั้น ใครจะเป็นผู้ชนะ จะเป็นทีม A หรือทีม B หรือเสมอ โดยเป็นผลรวมของการแข่งขันทั้ง 3 เกม ทายผลถูกทั้ง 6 คู่ต่อสัปดาห์ ก็เตรียมรับของรางวัลอย่างบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาทกันไปได้เลย แต่ไม่เพียงเท่านั้น ถ้าคุณทายไม่ถูกทั้ง 6 คู่ 5 คู่เราก็แจกเหมือนกัน แต่เป็นในมูลค่า 8,000 บาท และ 4 คู่ 6,000 บาทเท่านั้น แต่ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าไม่มีใครทายถูกครบ 4 คู่ขึ้นไป เงินรางวัลทั้งหมดถูกทบเข้าไปในสัปดาห์หน้า เพื่อให้ลุ้นยิ่งกว่าเดิมกันเข้าไปอีก ส่งกำลังใจเชียร์ให้ทีมที่คุณรัก และรับชม E-League 2021 ในวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่ช่อง YouTube E-League Thailand ผ่านทาง YouTube E-League Thailand เท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันครับ